คลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องสีข้าวครับ
ก่อนรีวิวบดข้าวคั่วให้แน่จ้า
ได้ครับ ได้ข้าวคั่วงามเลยครับ
บดพริกได้น้ำบ่จ้า
ได้ เครื่องโม่บดสแตนเลสแท้สามารถบดของแห้งนะครับได้ทุกชนิดเลยเช่นข้าวคั่วพริกลำเมล็ดถั่วต่างๆนะครับหรืออื่นๆอีกมากมายเลยครับขอให้เป็นของแห้งนี่บดได้หมดเลยแล้วเครื่องบดของเขาเนี่ยก็สามารถปรับความละเอียดได้พร้อมนะครับมักหยาบมักละเอียดก็สามารถปรับได้ครับ
ขัดพันเขาให้นะ
อู้ยบอบอบอคาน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  ไอเทคแมชชีนมีหาฟังก์ชันคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวพร้อมระบบคัดแยกถึง แปด ขั้นตอนตัวเครื่องนะครับผลิตจากสแตนเลสแท้บ่ขึ้นสนิมแน่นอน ระบบเสถียรมากที่สุด ปรับกำลังลมได้มากกว่า เจ็ด ระดับ ซึ่งผลลัพธ์ที่จะได้จากเครื่องตัวนี้ประกอบไปด้วยเมล็ดพันธุ์ข้าวเปลือกเกรดสวยพอปลูกคัดแยกเมล็ดลีบข้าวเปลือกบ่เต็มเมล็ดรวมถึงสิ่งเจือปนอย่างฟางดอกหญ้าหินกรวดออกหมดจด
เอ๊ะมันคือเงางามดีแต่ว่าโดนไปมันสิขึ้นสนิมบ่นี่มันคืออิหยังนี่
อ๋อสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่ผมนี่เนี่ยผมมีทางขึ้นสนิมง่ายๆเด้นี่
เส้นไปปราจีนบุรีนั่นบ่ลงเขาเป็นบ่
ว่านั่นมันหนทาง
เอาติ
รหัสถนนมันนั่นสามศูนย์สี่ ไอเทคแมชชีนใส่วัสดุสแตนเลสแท้เกรดสามศูนย์สี่ใส่งานยาวๆถึกทนบ่ขึ้นสนิม มาบัดนี้ก็ได้เวลาสมมาพาควรแล้วสิได้รีวิวเครื่องสีข้าวไอเทคแมชชีนฟางแบบนี้เตี้ย ดอกหญ้าแบบนี้เตี้ย เศษไม้แบบนี้วะเตี้ย บ่ต้องออกเทลงไปเลยนี่เพราะไอเทคแมชชีนเขามีระบบคัดแยกสิ่งเจือปนคัดแยกเศษหินดินทรายดอกหญ้าออกได้อย่างหมดจดคัดออกได้แม้กระทั่งตัวมอดสามารถคัดแยกข้าวสารได้ถึงสามเกรดคัดแยกข้าวปลายข้าวหักเกรดที่สองและข้าวสารเกรดที่หนึ่งเต็มเมล็ดสวยๆแบบนี้เลยครับเวลาเขาซื้อของเนี่ยก็ต้องเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพแม่นบ่ครับและที่สำคัญเลยคือบริการหลังการขายต้องดีมากๆไอเทคแมชชีนนี่คือว่าตอบโจทย์อีหลีเพราะเขามีบริการหลังการขายที่ดีมากอะไรก็หาง่ายบ่ต้องกังวลครับเพราะเขาเป็นผู้ผลิตเครื่องจักรทางการเกษตรเจ้าใหญ่ดีๆแบบนี้ต้องจัดแล้วครับซีดีบอกต่อครับ
แม่นจ้า